บุญเป็นเงา เฝ้า ตามติด บุญเป็นมิตร ในทุกที่ คอยช่วยเหลือ เอื้ออารี ห่างราคี ปลอดโพยภัย บุญพิทักษ์ บุญรักษา บุญนำปา ฮือหมู่เฮา พบความสุขใส แม้นชีพรับ ดับล่วงไป บุญส่งฮือ สุข สวัสดี ขอกล่าวคำว่าธรรมสวัสดี ในเจ้า วันศุกร์ ที่สิบ เดือนมกราคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะ ในเจ้าวันนี้ก็เก้ากับผมอาตมาภาพ พระครูโสภณปริยัติ ก็ได้ นำรายการ ธรรมะรับอรุณ มาพบกับบรรดาท่านผู้ฟังท่านผู้ชม ทางช่องธรรมะเป็นทีม ทีวีออนไลน์ ทาง เฟซบุ๊ก ท่านอาจารย์พระครูอภิวัฒนวิกรม รองเจ้าคณะอำเภอดอยหล่อ วัดปากทางเจริญ อำเภอดอยหล่อจังหวัดเชียงใหม่ เฟซบุ๊ก พระอาจารย์ดอกเตอร์วิสิทธิตวิสิทโธ มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยเขตเชียงใหม่ เฟซบุ๊ก วัดพุทธภาวนาเวสเตอร์โรด ประเทศสวีเดน เครือข่ายหลวงปู่เขียว เฟซบุ๊กพระครูโสภณปริยัติเนาะ แล้วก็ทาง YouTube เอ่อ YouTube นี่ก็จะมี ไอ ดี ที โอ ทำเป็นทีมสากล YouTube วัดจอมคำหลวง เขมรัฐนครเจียงตุง พร้อมตึงสถานีวิทยุเครือข่าย คลื่นสีขาวชาวประชาแปดจังหวัดภาคเหนือ บอกว่าจะเป็นพี่น้องที่กำลังติดตามอยู่ตั้งจังหวัดน่าน จังหวัดแพร่ จังหวัดลำปาง พะเยา เจียงไฮ้ แล้วก็ลำพูนเจียงใหม่แม่ฮ่องสอน พร้อมตึงบรรดาท่านผู้ฟังท่านผู้ชมทุกเครือข่าย ในเจ้าวันนี้ก็ ออกรายการแต่ท่านอาจารย์ พระครูศรีสิทธิพิมล <laughs> เพราะว่าเจ้าวันนี้ท่านอาจารย์ก็พยายาม ที่จะเข้า รายการนะแต่ก็ขัดข้องทางเทคนิค <laughs> ก็เลยอัน โฆษกจำเป็นข้อเย็นจำอุ่นในเจ้าวันนี้นะก็ มา แตน แตนก่อนนะจากนั้นก็เจ้าวันนี้ก็คงจะอัน ต้องขอบคุณนะท่านอนุโมทนากับท่านอาจารย์พระครูศรีสิทธิพิมล วัดศรีบุญเรืองนะวัดศรีบุญเรือง ตำบลสันทรายอำเภอฝาง จังหวัดเชียงใหม่ของเฮาเนาะเพราะว่าเจ้าวันนี้ก็เปิ้นก็ตั้งใจ <laughs> แต่เนื่องจากเทคโนโลยีบรรดาท่านผู้ฟังทั้งหลายนะเทคโนโลยี ก็ทำให้เป็นปัญหาอุปสรรคต่างๆในการที่ เราจะเข้าถึง ข่าวสารต่างๆนะ ฉะนั้นก็ ละอ่อนเจนใหม่ <laughs> เจนอันเบต้าเนาะเออ เจนเบต้าต่างๆก็จำเป็นนะที่จะต้อง ที่จะต้อง พัฒนา ซ้อม ตลอดเวลานะถ้าเราบ่ซ้อมบ่ เตรียม อะไรอย่างต่างๆมันก็อาจจะขัดข้องทางเทคนิคต่างๆนะฉะนั้นก็จำเป็นนะที่ในปัจจุบันนี้ หมู่เฮาท่านทั้งหลายก็จำเป็นที่จะต้อง อัน เตรียมตัวให้พร้อม ซ้อมตลอด <laughs> เออฉะนั้นก็ บ่เป็นหยังนะเดี๋ยวก็วันนี้เข้าบ่ได้ก็วันต่อไปนะก็คงจะเข้าได้เพราะว่าเขาก็จะได้ มีการพัฒนา ศักยภาพคณะครูบาอาจารย์เขาคือ มีความคุ้นเคย เคยชิน กับ เทคโนโลยีต่างๆเพื่อที่จะได้เข้าไป พบกับ พี่น้อง บรรดาพุทธศาสนิกชนตึงชาวไทยและต่างประเทศ เป็นจะได้พ้อง บรรยากาศ แต่ละสถานที่เนาะ ของท่านทั้งหลาย หนาวก็ <laughs> ในเจ้าที่ก็ออกอากาศที่อาคารพระธรรมสิทธาจารย์อาคารห้าชั้นนะที่ศูนย์ศึกษาพระพุทธศาสนาวันอาทิตย์ วัดพระสิงห์วรมหาวิหารก็ที่เมืองเชียงใหม่ของเขาตอนนี้ก็สิบเจ็ดนะสิบเจ็ดองศานะสิบเอ็ดองศา พี่น้องตั้งเมืองน่านเมืองแพร่ พะเยา ลำปางเชียงราย แม่ฮ่องสอนลำปูนเชียงใหม่เออแต่ละอันไอ แต่ละสถานที่เป็นจะได้พ่อนะลองส่งอัน ข้อความมาดูเออเป็นจะได้กันพ่อ หนาวพ่องก็ เออตั้งชัยประการ เป็นจะได้ ชัยก็ชัยประการเป็นจะได้พ่อนะลอง ส่งข้อความมาเด้อนะเพราะว่า ในเจ้าวันนี้เป็นวัน วันศุกร์เนาะวันศุกร์ที่สิบ เป็นศุกร์แรก ของ ปีสองพันห้าร้อย หกสิบแปด โดยเฉพาะในวันนี้ก็ เป็นวันที่สำคัญแห่งวันหนึ่ง เพราะว่าวันนี้เป็นวัน ผู้ วันเกิดผู้มีอุปการะคุณต่อช่องธรรมะเป็นทีมของเรานะคือคือวันนี้เป็นวันอายุวัฒนมงคล ห้าสิบปี ของท่านอาจารย์เจ้าคุณพระวิสุทธิวัชราภรณ์หรือว่าครูบาขาว วัดลัทธิวันพระนอนคอนตาลศักดิ์สิทธิ์ รองเจ้าคณะอำเภอแม่ริมวันนี้ตั้งคณะสงฆ์คณะศรัทธาศิษยานุศิษย์เปิ้นก็ได้ทำบุญอายุวัฒนมงคล สืบวันสืบชะตาเจริญพุทธมนต์สืบชะตา แล้วก็ฉลอง สัญญาบัตร พระราชาคณะ ที่พระวิสุทธิวัชราภรณ์นะทำบุญวันนี้ นะฉะนั้นก็บรรดาท่านผู้ฟังท่านผู้ชมเด้อนะก็จะไปลืมไปห่วม ทำบุญสุนทานร่วมอนุโมทนากับท่านอาจารย์เจ้าคุณเปิ่นนะเพราะว่าที่ผู้ดำเนินรายการบอกว่าเป็นผู้มีอุปการะคุณก็เพราะว่าเปิ่นเป็นประธานมูลนิธิ หนึ่งศูนย์หนึ่งหกนะเพื่อการกุศล นะเปิ่นสนับสนุนจ้องธรรมะเป็นทีมนะเป็นการใช้จ่าย ช่องธรรมะเป็นทีมทีวีออนไลน์ของเฮาที่ทำให้คณะครูบาอาจารย์เฮาเนี่ย ได้นำนานาสาระธรรมะ ของพระพุทธเจ้าตามพระพุทธศาสนาของเฮาเอาเรื่อง นานาสาระต่างๆนะมาอู้มาจาพบกับบรรดาท่านผู้ฟังนะก็โดย เมตตาธรรมของมูลนิธิหนึ่งศูนย์หนึ่งหกเพื่อการกุศลนั่นเอง นอกจากมูลนิธิหนึ่งศูนย์หนึ่งหกแล้วก็ยังมีมูลนิธิโพธิยาลัย นะ มูลนิธิโพธิยาลัย มูลนิธิ พระสิงห์พระสิงห์หลวงวัดพระสิงห์วรมหาวิหารคณะสงฆ์จังหวัดเชียงใหม่ มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยวิเขตเชียงใหม่ โครงการหมู่บ้านรักษาศีลห้า โครงการวัดประชารัฐ สร้างสุขแล้วก็หน่วยอบรมประชาชนประจำตำบลนะของจังหวัดเชียงใหม่ของเรา ซึ่งมีพระเดชคุณหลวงพ่อ พระเทพ สิงหวราจารย์ นะ รองเจ้าคณะจังหวัดเชียงใหม่ ฝ่ายเผยแพร่ พร้อมตึงคณะสงฆ์จังหวัดเชียงใหม่หลวงพ่อเจ้าคณะอำเภอรองเจ้าคณะอำเภอ นะ จุตนจุองค์นะที่ได้ ให้การสนับสนุน แต่จะได้ก็ตามบรรดาท่านผู้ฟังทั้งหลายนะ ในปัจจุบันนี้นะซึ่ง ทางช่องธรรมะเป็นทีมของเราก็ได้ มีการกราบนิมนต์ คณะครูบาอาจารย์ต่างๆได้ นำ หลักธรรมนะหรือว่าผลงานต่างๆมาร่วมกันอู้จ๋าทางช่องธรรมะเป็นทีมของเรา ซึ่ง ก็ ไปจังใดนะคณะสัตยาญาติโยมก็ถามไทยหา ซึ่งโดยเฉพาะในวันนี้ก็เช่นเดียวกันนะ ทางคณะครูบาอาจารย์เจ้าสำนักศาสนศึกษา สำนัก โรงเรียนพระปริยัติธรรมเนาะ แผนกธรรมเปิ้นก็จะจัดการอบรม สัมมนาเจ้าสำนักศาสนศึกษา นะที่ วัดศรีโสดานะพระอารามหลวง ที่พระอารามหลวง นะ แล้วก็โดยเฉพาะ วันนี้นะที่อาคารพระธรรมสิทธาจารย์นี่ก็มีหลวงพ่อพระมหาจิตการอภิปุญโญ คณาจารย์จากช่องธรรมะเป็นทีมของเรานะ ท่านอาจารย์พระมหาสิทธิชัยชัยสิทธิปริญญาธรรมเก้าประโยค จากวัดหล่องฟองจังหวัดแพร่พร้อมถึงคณะเพิ่นก็บอกว่าวันนี้ก็ขอมาพัก ที่วัดพระสิงห์เด้อ ก็บอกเพิ่นว่า ถวายการต้อนรับยินดียิ่งแล้วนะ เพราะว่า ถือว่าเป็นผู้ที่มีอุปการะคุณนะที่ทำให้ช่องธรรมะเป็นทีมของเรานั้นได้มีรายการดีๆนะ หลักธรรมสัจธรรมต่างๆภูมิปัญญาต่างๆนะมาอู้จ๋านะคือบรรดาท่านผู้ฟังท่านผู้ชม เอฟ ซี ช่องธรรมะเป็นทีมของเราได้รับฟัง ฉะนั้น ตื่นเช้าวันนี้ท่านทั้งหลาย ยิ้มหรือยัง <laughs> ตื่นเช้าแต่ละวันไผ่ที่ทำจิตใจนะคือผ่องใสนะอารมณ์ดี ยิ้มแย้มแจ่มใส มี <coughs> ความ สุขกายสบายใจนะ ถือถือว่าอารมณ์ดียิ้มแย้มแจ่มใสบ่ถือโทษโกรธเคืองไผนะ คนคนนั้นก็ถือว่าเป็นผู้ที่โชคดีนะฉะนั้นก็บรรดาท่านผู้ฟังท่านผู้ชมยิ้มหรือยัง <laughs> ยิ้มหรือยังแต่ตรงกันข้ามถ้าไผตื่นขึ้นมาอมตุ๊กนะหน้านี่โอ้ถึงว่ารับแขกอีนะเครียด คิดนักอีนะ จมตั้งแต่เจ้าเออ ปากป่นทนบ่ไหว งุดหงิดง่าย โวยวายนะตื่นเช้ามาเนี่ยนะอะหยังก็ถึงบอกเข้าหูเข้าตายนะ <laughs> ถือว่าโจกหายถือว่าโจกหายเพราะอย่าง เพราะว่า ตื่นขึ้นมาชีวิตผมมีความสุขนะฉะนั้นก็ให้บรรดาท่านผู้ฟังท่านผู้ชมลอง สำรวจตัวเองพอดูเจ้าวันนี้ ท่านมีความสุขหรือว่าความทุกข์นะ หรือว่าอารมณ์ดีหรือว่าอารมณ์บ่ดี <coughs> อารมณ์ดีนะก็คือภาวะของความสุข หน้าตาของเราท่านทั้งหลายก็จะ ยิ้มแย้มแจ่มใส มีจิตใจที่เบิกบานนะซึ่งถือว่าเป็นผลดีต่อตนเอง ทำให้ตนเองมีความสุข แล้วก็สังคม ที่เกี่ยวข้อง ก็มีความสุขไปด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยบรรดาท่านผู้ฟังทั้งหลายอารมณ์ดีเนี่ยเป็นเรื่องของจิตใจ อารมณ์ดีนะเพราะอย่างเพราะเรามีเรื่องดีๆ อยู่ในจิตอยู่ในใจนะหรือว่ามันอยู่ในห้องอ่องอ้อเนี่ยนะ <laughs> อยู่ในอ่องอ้อนะมันอยู่จิตในใจหรือว่า มีเอ่อหรือเกิดจากการปรับจิตใจ ของเราเนี่ยวันนี้คือเข้ากับสภาวะหรือว่าเหตุการณ์ต่างๆที่มันเกิดขึ้นได้ ซึ่งตรงกันข้าม ถ้าใครไผ่ที่อารมณ์บ่ดีนะหรือว่าอารมณ์เสียอารมณ์เสียอารมณ์เสียนี่นะเพราะอะไร เพราะจิตใจของบุคคลนั้นเก็บ เรื่องบ่ดีไว้ในจิตในใจ หรือว่าเกิดจากการปรับจิตใจ ให้เข้ากับ สภาวะต่างๆที่มันเกิดขึ้นมันเป็นปัจจุบันเนี่ยบ่ได้ บางครั้ง นะเรื่องดีๆเข้ามา ก็ปรับจิตใจบ่ได้ นะ เหมือนกับถ้าเรา ฟังข่าว ฟังข่าว เป็นเสื้อสีนั้นเสื้อสีสีนี้ ถ้าสมมติว่ามีรัฐบาลอีกเนาะเขาเชียร์ฝ่ายค้าน เขาบ่เชียร์รัฐบาล เออ เวลาทางฝ่ายรัฐบาล แถลงงานเออจะทำนั้นทำนี้ เออ บัตรใบเดียวรักษาทุกที่อีนะ เออ แต่ถ้าคนอารมณ์บ่ดีบ่ชอบ รับสิ่งที่เป็นอู้เข้ามาหรือว่าเขาได้ยินได้ฟังมันบ่ได้ ก็ปรุงแต่งจะโอ้ไอ้ขี้อู้ไอ้ขี้คุยเออจีปะทะนะ เออรับบ่ได้ เออ อย่างนี้เป็นต้นตั้งที่เป็นผลประโยชน์ ต่อประชาชนคนไทยของเราหรือว่าผู้มีสิทธิ์มีเสียงต่างๆที่ควรจะได้รับ คนที่เป็นเป็นกลางไปก็อนุโมทนาอ๋อดีละต่อไปเราไปโรงพยาบาลโรงพยาบาล เขาก็บ่ต้อง เอ่อต้องไปขอตรงนั้นขอตรงนี้เอ่อยื่นเรื่องตรงนั้นขอย้ายตรงนี้ส่งท่านส่งนี่เพียงมีบัตรประชาชนบัตรเดียวก็ไปแจ้งได้เลยเออ ก็บ่ต้องรอละ นะ แต่ถ้าหมู่ที่เปิ้น ชอบเปิ้นก็โอ้ดีแต่แต่นะอู้แต่ทำแต่อู้จริงทำจริงอู้อะหยังทำอันนั้น จะนี้เป็นต้นฉะนั้นถ้าบุคคลใดที่ปรับ กับสิ่งที่เข้ามา อินทรีย์ห้าของเขาเนี่ยบอกว่าจะเป็นหูตา หูตาอะไรต่างๆที่เขาได้ยินได้ฟังมาเนี่ย ฮับบ่ได้มันก็เกิดความเครียด ความทุกข์ นะ ตรงกันข้ามถ้าคนที่ ชอบเพิ่นก็ว่าดีตรงนี้ก็มีความสุขเพราะฉะนั้นเนี่ยบรรดาท่านผู้ฟังทั้งหลาย คนทุกคนเนี่ยอยากมีอารมณ์ดี อยากได้ความสุขอยากได้ จิตใจที่มันเบิกบาน ความสบายกายก็มีสบายใจอ่ะปลอดเป่าเบา ปลอดโปร่งโล่งใจนะ ซึ่งก็ หาได้บ่ยาก นะเพราะอะไร เพราะว่ามันอยู่ที่ตัวของเราเอง อารมณ์เสีย เข้ามานัก มากระทบจิตกระทบใจ ของเรา ทำให้อารมณ์บ่ดี พยายามนะปรับให้เป็นอารมณ์ดี หรือว่าหลีกเลี่ยง โดยการทำใจ โดยการทำใจปล่อยวางนะ ปล่อยวางวางลงปลงได้ นะ เพราะอะไรอย่างเพราะว่าชีวิตของคนเรานั้นนะ สาระ ที่สำคัญ มันอยู่ที่ความดี ความงามความถูกต้อง ความปอดีความปอปองาม ดีนะความดีที่เราทำเนี่ย มันทำให้หน้าตาผิวพรรณวรรณะ อืม ของเรานี่มันดี นะพอจะได้มุมใดมันก็โอ้หล่อดู <laughs> หล่อดูงามดูอีนะอืม แม้จะสวยจะงามจะหล่อจะได้ก็ตาม นะ เราก็ต้อง ชื่นชม ยินดีเพราะอย่างพ่อเราปรารถนาอยากได้ความสุข นะ ฉะนั้นเนี่ยบรรดาท่านผู้ฟังทั้งหลาย ในสถานการณ์ในปัจจุบันเนี่ยจึงเราได้ติดตาม ข่าวสารต่างๆอย่างวันก่อนปะทบ นะ เป็นอะไรอย่างเขาถึงมาทำร้ายชีวิต ของอดีตสส ประเทศเพื่อนบ้านในประเทศไทยเราพอดู แล้วก็เป็นคนไทยเราต่างหากนะ ที่เป็นผู้ก่อเหตุนั่นนะ เนี่ยเรามาคิดว่าเอ๊ะบ้านเมืองเราเป็นเมืองพุทธเป็นเมืองที่เป็นประชาธิปไตย ที่ ถือว่าเป็นที่เจริญ ของเพื่อนบ้านเพื่อนจองรอบข้างว่าโอ้อิจฉาประเทศไทย ไผไผก็อยากมาประเทศไทย แต่เป็นอะไรอย่างคนไทยของเขาเนี่ยมันถึงบ่บ่ชอบประเทศไทย บ่ฮักประเทศไทย ปากันใจทรัพยากรธรรมชาติต่างๆหรือว่าธรรมชาติที่สร้างขึ้นเนี่ย โดย บ่ได้สนใจนะโดยเฉพาะบอกว่าจะเป็นจาฮีตประเพณีวัฒนธรรมต่างๆที่ไผก็บอกว่าโอ้ประเทศไทยโชคดีมีนั้นมีนี้ มีภูมิปัญญาที่ถ่ายทอดส่งต่อกันมา หนักหนาป้าป้าน แต่บุคคลเหล่านี้ก็พยายามทำลาย มันเหมือนกับสนิมในเหล็กบรรดาท่านผู้ฟังทั้งหลาย นะ สนิมในเหล็ก ประเทศอื่นนี่ปัญหาประเทศไทยนี่เป็นประเทศที่ทรงคุณค่า มีพร้อมทุกสิ่งทุกอย่างในน้ำมีป่าในนามีข้าว ในอากาศมีธรรมชาติ อืม ในประเทศไทยมีคนมีพระพุทธศาสนา มีชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ทุกสิ่งทุกอย่าง แต่เปื้อนบ้านบ้านเปื้อนจองต่างๆเนี่ยเปิ้นบ่มีเหมือนเฮา เออ สถาบันบ่ว่าจะเป็นชาติ บางห้องก็ยัง ล้มเหลวอยู่เลยนะ ล้มเหลวคือว่าจะได้บ่มี ศาสนา ก็บ่มีพระมหากษัตริย์ก็บ่มี แต่ ประเทศไทยของเราเนี่ยมีทุกสิ่งทุกอย่างพร้อม นะซึ่งถ้าเราไปได้ยินได้ฟัง พี่น้อง ร่วมโลกของเรา เปิ้นบอกว่า เปิ้นเคารพ สถาบันชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ของเราเนี่ย ยิ่งเหนือหัว นะเพราะเปิ้นฮู้คุณอย่างที่ในหลวงรัชกาลที่เก้าเปิ้นได้นำเศรษฐกิจพอเพียง อะไรอย่างต่างๆเนี่ย เอาไปบอกเอาไปกล่าวให้นำไปประพฤติปฏิบัติ เมื่อนำเขาเหล่านั้นนำไปประพฤติปฏิบัติแล้ว ก็สามารถปลดทุกข์ปลดภัยได้เรื่องปากเรื่องต้องเรื่องที่อยู่อาศัยต่างๆนะ แต่ตรงกันข้ามบรรดาท่านผู้ฟังทั้งหลายนะโอ้โห ฟังข่าวข่าวจากคนไทยเขาเนี่ยมันตึงว่ามีตังบวกนะมีแต่ตังลบ หรือว่าคนเสนอข่าวมันเอาแต่ตังลบมามาเสนอ เออ ฉะนั้นเขาก็ต้อง ย้อนกลับเหมือนกันว่าเอ๊ะ ที่ข่าวดีๆนะที่ควรจะเป็นแรงจูงใจเนี่ย พี่น้องสื่อมวลชนเนี่ย บอกเอามาออกของกา อย่างจ้องธรรมะเป็นทีมของเขาเนี่ยเป็นต้น ที่เขาได้นำคณะครูบาอาจารย์ต่างๆได้นำกิจการงานการช่วยเหลือการสังเคราะห์สงเคราะห์ ต่างๆเนี่ยที่เปิ่นเอามาออกเนี่ย จะอีเขาบอกเอามากะ หรือว่าสื่อ คิดผิดหรือเปล่า ถามไปเด้อคิดถูกหรือว่าคิดผิด ที่เขานำข่าวมาเนี่ยมาออกความจริงหมู่นี้ก็เป็นเพียงสิ่งเล็กๆน้อยๆ แต่คนทำงานคนที่ทำดีเยอะแยะไปหมดแต่พวกเราไม่เอามาออก เออ ฉะนั้นจะต้องปรับทัศนคติใหม่เด้อนะอย่างที่ ประเทศเพื่อนบ้านที่เขาเจริญรุ่งเรืองเนี่ยเปิ้นก็ไอ้พวกสิ่งที่บ่ดีเปิ้นจะเอาออกมาเป็นข่าว เปิ้นจะเอาสิ่งที่ฟังแล้วได้เห็นแล้วมันเกิดสติปัญญา อืมตรงนี้น่าคิดเหมือนกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยบรรดาท่านผู้ฟังทั้งหลายนะตั้งประเทศไทยของเรานี่มีพระพุทธศาสนาเป็นร่มโพธิ์ใบใหญ่ร่มไทรใบหนา ทำให้พี่น้องประชาชนที่นับถือพระพุทธศาสนาเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ยเก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ยนะ ทำให้เป็นผู้ที่มีศีลมีธรรม มีความฮัก ความสามัคคีฮักกันเหมือนปี้ ดีกันเหมือนน้องปองดองกันเหมือนญาตินะเป็นคนที่มีธรรมะธัมโม อย่างที่พุทธภาษิตบอกว่าธรรมะกาโมภวังโหติ ธรรมะเทศสีปลาภโว แปลว่าผู้ใคร่ธรรม เป็นผู้เจริญ ผู้เกียรติธรรม เป็นผู้เสื่อม จะได้เป็นต้นฉะนั้นบรรดาพ่อแม่พี่น้อง ท่านผู้ฟัง ตั้งหลาย จังธรรมหรือว่าชอบธรรม เป็นผู้ที่มีความใคร่มีความปรารถนา ในหลักธรรมคำสอนในทางพุทธศาสนาหรือว่าเป็นผู้ที่เกลียดธรรม เพิ่นบอกว่าผู้ใคร่ธรรมเป็นผู้เจริญ ผู้เกลียดธรรมเป็นผู้เสื่อม เพราะฉะนั้น คนมีธรรมะ หรือว่าปฏิบัติตามธรรม เป็นผู้ที่มีจิตใจเจริญ ได้ว่าชื่อว่าเจริญโดยธรรม ทำดีบอกว่าจะเป็นตั้งกาย ตั้งวาจา ตั้งใจ แล้วก็เจริญด้วยปัญญา รู้ดีทำดี รู้ชั่ว เว้นชั่ว ละเว้นจากความชั่ว ความหมองมัว ความเศร้าหมองความอารมณ์บ่ดีก็จะหมดไป เพราะฉะนั้น ขึ้นต้นปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด อย่างที่เราได้พยายามมีรายการว่าเปลี่ยนพศใหม่เปลี่ยนอะไรดีเนี่ยนะ แก้ไขปรับปรุงตนเอง นะ อยู่เสมอ เป็นประจำถือเป็นเรื่องสำคัญ นะ เป็นนิสัยของคนที่เจริญแล้วหรือว่าเป็นคนที่มีคนในธรรมหรือว่าเป็นคนที่มีธรรมะ ฉะนั้นก็ในเช้าวันนี้นะ ก็ได้นำรายการจัดรายการแทนท่านอาจารย์พระครูศรีสิทธิพิมลด็อกเตอร์ วัด ศรีบุญเรืองตำบลสันทรายอำเภอผางฝางนะจังหวัดเชียงใหม่นะ ก็คงจะเป็นโอกาสต่อไปนะฉะนั้นก็วันนี้จะไปลืมเด้อนะวันนี้ไปร่วมงาน อายุวัฒนมงคลของท่านอาจารย์เจ้าคุณพระวิสุทธิวัชราภรณ์หรือว่าครูบาขาวนะที่วัดลัทธิวันพระนอนขอนตาลศักดิ์สิทธิ์ อำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่เด้อนะแล้วก็เมื่อคืนเขาก็จะกลับมา ติดตามรายการจากช่องธรรมะเป็นทีมทีวีออนไลน์ของเราคืนนี้ก็เราก็จะได้อู้ถึงเรื่องพระคีลานุปถาก สิบหกจังหวัดภาคเหนือของเรา ว่าเรื่องสุขภาพพระสงฆ์ยุคใหม่เนี่ยเป็นจะใด นะซึ่งแต่ปัจจุบันนี้ก็เริ่มเกิด ข่าวหรือว่า ข้อมูลต่างๆนะนาหูขึ้นว่าเอ๊ะพระสงฆ์องค์เจ้าของเขาที่เป็นนักรบกองทัพธรรมเนี่ย เมื่อปลดระวางหรือว่าสูงอายุขึ้นเนี่ยนะบ่มีไผดูแล บ่มีใครที่จะคอยอุปถัมภ์อุปถัมภ์ต่างๆเป็นพระมหาเถระที่ มีปัจจัยมีอย่างต่างๆก็บ่มีปัญหาเรื่องการสุขภาพเรื่องการรักษาพยาบาล แต่ตรงกันข้าม ตุลุงตุอาวเจ้าปู่ต่างๆเนี่ย ที่ ขอฮ้องว่า เป็นจ้างบ่มีงาอีเนาะ <laughs> ก็อันบ่มีไผดูแลนะฉะนั้นก็คณะสงฆ์ของเราก็ในปัจจุบันนี้ก็ได้เริ่ม ทำกิจกรรมเหล่านี้ฉะนั้นก็คืนนี้จะจะได้ก็บรรดาท่านผู้ฟังท่านผู้ชมก็ลองติดตามพอเด้อนะลองติดตามเพราะว่าเอ๊ะ บัดเดี๋ยวนี้พระรุ่นใหม่เปิ้นคิดจะใดเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพ ของตุลุงตุอาว ลูกพระลูกเณรต่างๆนะเพราะว่าคนที่มีปัจจัยมีมันนี่มีศรัทธาญาติโยมที่อุปถัมภ์ประถากเนาะ มีเศรษฐีใจบุญในทุนใจใหญ่ มาดูแลมันก็บ่มีปัญหาอย่างแต่ตรงกันข้ามเออพระที่บ่มีชื่อเสียงกาพระอยู่บ้านนอกบ้านนาอยู่วัดอยู่วาลูกเดียวกาลูกพระลูกเณรที่ต้นทุนสังคมมีน้อยกะนะเออก็ลำบาก นะฉะนั้นก็บัตรประชาชนนี่ก็เออสำคัญเด้อมีบัตรใบเดียวรักษาได้ทุกที่นี่นะถึงแม้จะเป็นสิทธิ์บัตรทองหรือว่าอะไรอย่างต่างๆแต่ก็ยังดีกว่า ไม่มีนะฉะนั้นก็ต้องขอบคุณอนุโมทนากับบรรดาท่านผู้ฟังท่านผู้ชมทุกทุกท่านเด้อนะติดตามเดี๋ยวก็ฟังรายการต่อจากรายการตั้งไอ้เครือข่ายคลื่นสีขาวของนี้ก็จะเป็นหลวงพ่อพระครู ไอ้เจ้าคณะอำเภอฝางติดตามรายการต่อไปนะฉะนั้นก็ขอบคุณอนุโมทนากับทุกทุกท่านนะในเจ้านี้ก็ขอกล่าวคำว่าธรรมะรับอรุณสวัสดี ขอเจริญพร